ไปเบิ้งดีเจก่อน ขโมยน้ำได้แค่ สวัสดีครับ วันนี้บัตรลอยหนึ่ง เอฟ ซี เต็มหนาเลยจ้าแม่นกอยู่ตรงนี้แม่นก อ่าพี่นกพี่แต้วนะคะ แล้วก็พี่ฝนนะ น้องแต้วกับน้องฝนนะคะ โอ้โห
โอ้โห ว้า น้องฝนกับน้องแก้วนะครับ สู้เขาสู้เขา
น้องแต้ว น้องแต้ว
เออน้องแก้วน้องแก้ว สู้เขาให้สุราท่าน
และอีกสุภาษิตหนึ่ง
โอ้ เห็นเยอะหลังเห็นนั่งนิ่งๆเพราะถึงเสียงวิทย์เลยแก้วแก้วแก้ว
ได้การได้การ เออ
โอเค
<laughs> แม่แก้มคัดเจียว มึงมันเต็ดใจ เต็ดใจพ่อแม่เต็ดใจเฮ้าพ่อแม่ อ๋อ ตายแต่พอนุ่น พอยังดอกเออลูกอยู่นี่พ่อนน น้องหญิงจะไปเตรียมตัวแล้วค่ะ
ฮะโอ้ ส่งอิงขึ้นห้านส่งอิงขึ้นห้าน ไปอิงขึ้นเวทีแล้ว
สโมกเยอะมาก แม่แต่แม่แต่ พอนุ่นไปแล้ว พอนุ่นไปแล้วตอนนี้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแอดมินนะคะ ขอบคุณค่ะ เอาไว้เพลงนั้นด้วย แล้วก็จะมีนี่ชุดที่เราจะเปลี่ยน อันนี้ชุดที่เราจะเปลี่ยน ชุดนี้ นะคะ เออ ชุดนี้ เอาอลิสเต้น เต้นให้กำลังใจพี่อิงหน่อย ให้กำลังใจพี่อิงหน่อย เออเออเออ โอ้ bye bye พี่อิงด้วย สู้ๆด้วย เออเอาไปเลยสาม เออ เออเออ ดอกไม้กินคนเหรอคะ อลังการมากตอนนี้มันจะกินเฮ้าแล้ว ดอกไม้ได้ลาออกไปแล้วครึ่งนึง เอาให้ฟังเสียงอีหลาจักทอนก่อน ค่อยจิลง อย่าหาวเด้อลูก เรียบร้อยหาวแล้ว เอาบ่ได้ฟังเลย เพิ่นขึ้นไปแหละ
เอาละค่ะพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้ไว้สำหรับคลิปหน้าพอกันไหมค่ะพี่น้องนะคะ
ราตรีสวัสดิ์ค่ะ